ป่วนเวอร์ชั่นแบบใหม่ คนเรียนไม่เก่งก็เป็นเงี้ย คนเรียนไม่เก่ง ก็เป็นเงี้ย ทำอะไรก็ไม่เป็น ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมึงโดน มึงโดนแน่ มึงโดน ดีแน่ ให้ผมช่วยไหมฮะ เราคิดว่าไม่ดี เราคิดว่า ผมคิดว่าไม่ดีกว่านะคะ เกรงใจอะค่ะ งั้นผมไปก่อนนะ ผมทำอะไรผิด ตอนเที่ยง ถึงเวลาแล้ว คือ เห็นน้ำไหมคะ ไม่อะ เรื่องคนพันนั้นอะอย่ามาพูดกับผมเถอะ อย่ามาพูดกับฉันเถอะ มึงตาย มึงตาย ใจเย็นดีนะ จบ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปนานก็เพราะเรื่องนี้ก็นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่มีเพราะเรื่องไหนเพราะเรื่องนี้นั่นแหละ ขี้เกียจ จบจ้า